อรรถกถาโมรชาดกว่าด้วยนกยูงเจริญพระปริตร พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้กระสัน เบื่อหน่ายพรหมจรรย์ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนำภิกษุนั้นไปเฝ้าพระศาสดา เมื่อพระองค์ตรัสถามว่า เธอกระสันจริงหรือ ภิกษุกราบทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้าเมื่อตรัสถามว่า เธอเห็นอะไรจึงกระสัน กราบทูลว่า เห็นมาตุคามคนหนึ่ง ซึ่งประดับตกแต่งกาย พระศาสดารับสั่งกับภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ขึ้นชื่อว่ามาตุคาม ทำไมจักไม่รบกวนจิตคนเช่นเธอ แม้บัณฑิตแต่ก่อน พอได้ยินเสียงมาตุคาม กิเลสที่สงบมาเจ็ดร้อยปี ได้โอกาสยังกำเริบได้ทันทีสัตว์ทั้งหลายแม้บริสุทธิ์ยังเศร้าหมองได้ แม้สัตว์ผู้เปี่ยมด้วยยศสูงยังถึงความพินาศได้จะกล่าวไปทำไมถึงสัตว์ผู้ไม่บริสุทธิ์ แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในกำเนิดนกยูง ในเวลาเป็นฟองมีกระเปาะฟองคล้ายสีดอกกันนิกาตูมครั้นเจาะกระเปาะฟองออกมาแล้ว มีสีดุจทองคำ น่าดู น่าเลื่อมใส มีสายแดงพาดในระหว่างปี นกยูงนั้นคอยระหว่างชีวิตของตน อาศัยอยู่ณพื้นที่เขาทันทกิหิรันแห่งหนึ่ง ใกล้แนวเขาที่สี่ เลยแนวเขาที่สามไป ตอนสว่าง นกยูงของจับอยู่บนยอดเขา มองดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นเมื่อจะผูกมนอันประเสริฐเพื่อรักษาป้องกันตัวณภูมิภาคที่หาอาหารจึงกล่าวคาถาความว่า พระอาทิตย์นี้เป็นดวงตาของโลกเป็นเจ้าแห่งแสงสว่างอย่างเอกกำลังอุทัยขึ้นมาทอแสงทองสว่างไปทั่วปฐพีเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์นั้นซึ่งทอแสงทองสว่างไปทั่วปฐพีข้าพเจ้าอันท่านช่วยคุ้มครองแล้วในวันนี้จึงอยู่เป็นสุขตลอดวัน พระโพธิสัตว์ครั้นนอบน้อมพระอาทิตย์ด้วยคาถานี้อย่างนี้แล้วจึงนมัสการพระพุทธเจ้าซึ่งเสด็จปรินิพพานไปแล้วในอดีตและพระคุณของพระพุทธเจ้าด้วยคาถาที่สองว่า พราหมณ์เหล่าใดเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งเวทในธรรมทั้งปวงขอพราหมณ์เหล่านั้นจงรับความนอบน้อมของข้าพเจ้าและขอจงคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณขอนอบน้อมแด่ท่านผู้หลุดพ้นแล้วขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรมของท่านผู้หลุดพ้นแล้ว นกยูงนั้นเจริญพระปริตรนี้แล้วจึงเที่ยวไปแสวงหาอาหาร นกยูงนั้นครั้นเจริญปริตคือการป้องกันนี้แล้ว จึงเที่ยวไปแสวงหาอาหารนานาชนิด เพื่อต้องการดอกไม้ผลไม้เป็นต้นในที่หาอาหารของตน นกยูงครั้นเที่ยวไปตลอดวันอย่างนี้แล้ว ตอนเย็นก็จับอยู่บนยอดเขา มองดูดวงอาทิตย์ ซึ่งกำลังตก ระลึกถึงพระพุทธคุณ เมื่อจะผูกมนต์อันประเสริฐอีก เพื่อรักษาคุ้มกันในที่อยู่ จึงกล่าวคำความว่า พระอาทิตย์นี้เป็นดวงตาของโลก เป็นเจ้าแห่งแสงสว่างอย่างเอก มีสีทองส่องแสงสว่างไปทั่วปฐพีแล้ว อัสดงคตไป เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์นั้น ซึ่งมีสีทองส่องแสงสว่างไปทั่วปฐพี ข้าพเจ้าอันท่านช่วยคุ้มครองแล้วในวันนี้ จึงอยู่เป็นสุขตลอดคืน พราหมณ์เหล่าใดเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งเวทในธรรมทั้งปวง ขอพราหมณ์เหล่านั้นจงรับความนอบน้อมของข้าพเจ้า และจงคุ้มครองข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณ ขอนอบน้อมแด่ท่านผู้หลุดพ้นแล้ว ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรมของท่านผู้หลุดพ้นแล้ว นกยูงนั้นเจริญพระปริตนี้แล้ว จึงพักอยู่ นกยูงนั้นครั้นเจริญพระปริตคือการป้องกันนี้แล้ว จึงพักอยู่ณที่อยู่นั้น ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตนี้ นกยูงมิได้มีความกลัว ความสยดสยองตลอดคืนตลอดวัน ลำดับนั้น พรานชาวบ้านเนสาดคนหนึ่ง อยู่ไม่ไกลกรุงพาราณสี ท่องเที่ยวไปในหิมวันตประเทศ เห็นนกยูงโพธิสัตว์ จับอยู่บนยอดเขาทันทกหิรัน จึงกลับมาบอกลูก อยู่มาวันหนึ่ง พระนางเขมาพระเทวีของพระเจ้ากรุงพาราณสี ทรงสุบินเห็นนกยูงสีทองแสดงธรรม ขณะตื่นพระบรรทม ได้กราบทูลสุบินแด่พระราชาว่า ขอเดชะข้า หม่อมฉันประสงค์จะฟังธรรมของนกยูงสีทองเพคะ พระราชาจึงมีพระดำรัสถามพวกอำมาตย์ พวกอำมาตย์กราบทูลว่า พวกพราหมณ์คงจะทราบพระเจ้าข้า พราหมณ์ทั้งหลายสดับพระราชปุจฉาแล้ว จึงพากัน กราบทูลว่า ขอเดชะ นกยูงสีทองมีอยู่แน่พระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามว่า มีที่ไหนเล่า จึงกราบทูลว่า พวกพรานจักทราบพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งให้ประชุมพวกพรานแล้วตรัสถาม ครั้นแล้วบุตรพรานคนนั้นก็กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช นกยูงสีทองมีอยู่จริง อาศัยอยู่ณทันทกะบรรพตพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงไปจับนกยูงนั้นมาอย่าให้ตาย พรานจึงเอาบ่วงไปดักไว้ที่ณที่นกยูงหาอาหาร แม้ในสถานที่ที่นกยูงเหยียบ บ่วงก็หาได้กล้ำกลายเข้าไปไม่ พรานไม่สามารถจับนกยูงได้ ท่องเที่ยวอยู่ถึงเจ็ดปี ได้ถึงแก่กรรมลงณที่นั้นเอง แม้พระนางเขมาราชเทวี เมื่อไม่ได้สมพระประสงค์ก็สิ้นพระชน พระราชาทรงกริ้วว่า พระเทวีได้สิ้นพระชนลงเพราะอาศัยนกยูง จึงให้จารึกอักษรไว้ในแผ่นทองว่า ในหิมวันตะประเทศ มีภูเขาลูกหนึ่ง ชื่อทันทกะบรรพตนกยูงสีทองตัวหนึ่งอาศัยอยู่ณที่นั้น ผู้ใดกินเนื้อของมัน ผู้นั้นจะไม่แก่ไม่ตาย จะมีอายุยืนดังนี้ แล้วเก็บแผ่นทองไว้ในหีบทอง ครั้นพระราชาสวรรคตแล้ว พระราชาองค์อื่นครองราชสมบัติ ทรงอ่านข้อความในสุพรรณบัตร มีพระประสงค์จะไม่แก่ไม่ตาย จึงส่งพรานคนอื่นไปให้เที่ยวแสวงหา แม้พรานนั้นไปถึงที่นั้นแล้ว ก็ไม่สามารถจะจับพระโพธิสัตว์ได้ ได้ตายไปในที่นั้นเอง โดยทำนองนี้ พระราชาสวรรคตไปหกชั่วพระองค์ ครั้นถึงองค์ที่เจ็ดครองราชสมบัติ จึงทรงส่งพรานคนหนึ่งไป พรานนั้นไปถึงแล้วก็รู้ถึงภาวะที่บ่วงไม่ได้กล้ำกลาย แม้ในที่ที่นกยูงโพธิสัตว์เหยียบ และการที่นกยูงโพธิสัตว์เจริญพระปริตต่อกันตนก่อน แล้วจึงบินไปหาอาหาร จึงขึ้นไปยังปัจจันตชนบท จับนางนกยูงได้ตัวหนึ่ง ฝึกให้รู้จักฟ้อนด้วยเสียงปรบมือ
และให้รู้จักขันด้วยเสียงดีดนิ้ว
ครั้นฝึกนางนกยูงจนชำนาญดีแล้ว จึงพามันไป เมื่อนกยูงทองยังไม่เจริญพระปริตปักโคนบ่วงดักไว้ในเวลาเช้า
ทำสัญญาณให้นางนกยูงขัน
นกยูงทองได้ยินเสียงมาตุคาม ซึ่งเป็นข้าศึกแล้ว ก็เร่าร้อนด้วยกิเลส ไม่อาจเจริญพระปริตได้ จึงบินโผไปติดบ่วง พรานจึงจับนกยูงทองไปถวายพระเจ้าพาราณสี พระราชาทอดพระเนตรเห็นรูปสมบัติของนกยูงทอง ก็ทรงพอพระทัย พระราชทานที่ให้จับนกยูงทอง โพธิสัตว์จับอยู่เหนือคอนที่เขาจัดแต่งให้ จึงทูลถามว่าข้าแต่มหาราช เพราะเหตุไรจึงมีรับสั่งให้จับข้าพเจ้า พระราชาตรัสว่า ข่าวว่าผู้ใดกินเนื้อเจ้า ผู้นั้นจะไม่แก่ไม่ตาย ข้าพเจ้าต้องการกินเนื้อเจ้า จะไม่แก่ไม่ตายบ้าง จึงให้จับเจ้ามา นกยูงทองทูลว่า ข้าแต่มหาราช คนทั้งหลายกินเนื้อข้าพเจ้า จะไม่แก่ไม่ตายก็ช่างเถิด แต่ข้าพเจ้าจักตายหรือ รับสั่งว่าจริงเจ้าต้องตาย กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช เมื่อข้าพเจ้าต้องตาย ผู้ที่กินเนื้อข้าพเจ้าแล้ว ทำอย่างไรจึงไม่ตายเล่า รับสั่งว่าเจ้ามีตัวเป็นสีทอง เพราะฉะนั้นมีข่าวว่าผู้ที่กินเนื้อเจ้าแล้วจักไม่แก่ไม่ตาย กราบทูลว่าข้าแต่มหาราช ข้าพเจ้ามีสีทอง เพราะไม่มีเหตุหาไม่ได้ เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในนครนี้แหละ ทั้งตนเองก็รักษาศีลห้า แม้ชนทั้งหลายทั่วจักรวาลก็ให้รักษาศีล ข้าพเจ้าสิ้นชีพแล้วก็ไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ดำรงอยู่ในภพนั้นจนตลอดอายุ จุติจากนั้นแล้วจึงมาเกิดในกำเนิดนกยูง เพราะผลแห่งอกุศลกรรมอื่นอีกอย่างหนึ่ง แต่ตัวมีสีทองก็ด้วยอานุภาพศีลห้าที่รักษาอยู่ก่อน รับสั่งถามว่า เจ้าพูดว่าเจ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิรักษาศีลห้า ตัวมีสีเป็นทองเพราะผลของศีล ข้อนี้ข้าพเจ้าจะเชื่อได้อย่างไร มีใครเป็นพยาน กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชมี รับสั่งถามว่าใครเล่า กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเมื่อครั้งเป็นพระเจ้าจักรพรรดิข้าพเจ้านั่งรถสำเร็จด้วยแก้วเจ็ดประการ เที่ยวไปในอากาศ รถของข้าพเจ้านั้นจมอยู่ภายใต้ภาคพื้นสระมงคลโบกขรณี โปรดให้ยกรถนั้นจากสระมงคลโบกขรณีเถิด รถนั้นจักเป็นพยานของข้าพเจ้า พระราชารับสั่งว่าดีละ แล้วให้วิทน้ำออกจากสระโบกขรณี ยกรถขึ้นได้ จึงทรงเชื่อคำของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์แสดงธรรมถวายพระราชาว่า ข้าแต่มหาราช ธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่งทั้งหมด ที่เหลือนอกเหนือจากพระอมตะมหานิพพานแล้ว ชื่อว่าไม่เที่ยง มีความสิ้นและความเสื่อมเป็นธรรมดา เพราะมีแล้วกลับไม่มี ดังนี้แล้วให้พระราชาดำรงอยู่ในศีลห้า พระราชาทรงเลื่อมใส บูชาพระโพธิสัตว์ด้วยราชสมบัติ ได้ทรงกระทำสักการะเป็นอันมาก นกยุงทองถวายราชสมบัติคืนแด่พระราชา พักอยู่สองสามวันจึงถวายโอวาทว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงทรงไม่ประมาทเถิด แล้วบินขึ้นอากาศไปยังภูเขาทันทกะหิรัน ฝ่ายพระราชาดำรงอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์แล้ว ทรงบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้น แล้วดำเนินไปตามกรรม พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรม ประชุมชาดก เมื่อจบสัจธรรม ภิกษุผู้กระสันตั้งอยู่ในพระอรหันต์ พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นอานนท์ในบัดนี้ ส่วนนกยุงทองได้เป็นเราตถาคตนี้แล
Uttetayaṃ ยัน จักขุมาเอกราชาหริสวรรณโน ปัทวิปภาโสตังตังนัมมัสสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยัจจัง คุตาวิหเรมุ ทิวสัง พมนาเวทภุสัพพธรรม เม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโส ปริตังกัตตวะโม จรติเอสนา อเปตยัน จักขุมาเอกราชาหริสวรรณโน ปัทวิปภาโสตังตังนัมมัสสามิหริสวรรณังปัทวิปภาสังตยัจจะ คุตาวิหเรมุรติงเย ธัมมนาเวทคุ สัพพธรรม เม เอเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโส ปริตังกัตตวะโม วาสมะกัปปยิติ